มันขี่เข้าไปดีโพเลยว่ะ เฮ้ยไปดีกว่าพี่นี่พี่เนี่ยเซียนมากๆในการขับมอไซค์เฮ้ยรถสี่
พี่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 ใจเย็น
สำหรับใครที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม ยู ซี ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย เฮ้ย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  สู้ไม่ไหวอะดิอ่ะไหวปะดิอ่ะทุกคน ไหวเหอะนะ
ไม่ไหวไม่มีปืน
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยไอ้นี่โด เอ้าเดี๋ยวไม่เก็บกระสุนมา โอ้ เฮ้ย
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งมีตะค่าเก้าแปดช่วยน้องด้วย เออน็อกแล้วน็อกแล้ว
ไหลไม่ว่างไหลไม่ว่างบัดซบแล้วช่วยด้วย
น้องมาแล้วมาช่วยพี่หนมอยู่พี่น้องมีเฟกเก้าแปด
เราขับเราขึ้นมาบินได้ไหม
ไม่ได้เว้ย เจอละอยู่
กูไม่มีเลือดกูไม่มีอะไรเลย
น้องน้องน้องเหลือตัวเดียว
สวยน้องสวย มีตัวใต้ตีนพี่เอ้ยนี่ไง น้องอีกหนึ่ง สุดละแปดนัดแล้วน้อง
เนี่ยเหรอตรงน้องเนี่ย
กระสุนไม่เหลือแปดนัดกระสุนไม่เหลือแปดนัดเท่านั้นเดี๋ยวพี่ไปหาปืนก่อนแป๊บนึงพี่ขอเวลาแป๊บนึงน้องพี่ขอเวลา
ไม่ต้องรีบ มันลงไปแล้ว เหี้ยปักกี้มา
น้องขึ้นมาหาพี่น้องขึ้นมาหาพี่ไอ้โดมเอาเอายาน้ำไปพี่หน่อยโดมมียาน้ำไหมมียาน้ำสักกระป๋องไหม ยาพันก็ได้อะไรก็ได้
ไปไม่ได้อ่ะ
ใช่ปะนะ
อยู่ด้านล่างเลยสองตัว
คือ เอาปืนมีปืนเหลือไหมมีปืนเหลือไหม
ไม่มี
ซ้ายน่ะเมื่อกี้ใช่ไหมผมเห็นคนอยู่อ่ะ
นี่เหรอ
เออเบอร์สี่มองไปอ่ะนั่นน่ะนั่นที่แปดสิบอ่ะ ซ้ายซ้ายเบอร์สี่ซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อีกทางหนึ่ง
น้องนนท์น้องนนท์อย่าตายนะน้องนนท์
ไม่ตายเว้ย
นั่นน่ะมามาตรงลานเมื่อกี้
ไหนวะนี่เหรอ
นั่นแหละซ้ายนั่นแหละ
เอ้า
ซ้ายมือครับ
บอกใครเนี่ยอ๋อบอกไอ้หนุ่ม
ลานกว้างลานกว้าง นั่นแหละนั่นแหละ
หนม
ผมเห็นตัวนี้แหละเมื่อกี้แหละ
ไม่ตายไม่ตาย โอ้ตายแล้ว
หนม หนมพี่ไม่มีกระสุนกระสุนไม่เหลือสิบหกนัดน้องเอาจริงยอกยอก
แต่ไม่มีกระสุนแพ้ไม่มีกระสุนพี่
จับไปดมก่อนจับไปดมก่อนจับไปดมก่อนได้จับไปดมได้เออเจ้าพี่เจ้าพี่
โทษ มันมา พี่มันมา
มันไม่มามันไม่มาหลบไปก่อนหลบไปก่อน ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ เอ ก็มัวดิครับก็มัวดิครับ ลบสองเหรอ
ตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งอีกตัว
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ น็อกอีกหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนกูหมดอย่านะ
ไม่มี
อย่านะขอกระสุนก่อนขอกระสุนก่อน
กระสุนไร
ตัวอะไรก็ได้กระสุนอะไรก็ได้
อ่ะมีแค่นี้หมดแล้ว
ปืนปืนปืนอะไรก็ได้ปืนอะมีปืนไหมปืนปืน
เอาปืนไป ยิงให้หมดแล้ว
เออมาพี่หลบแป๊บนึงพี่หลบแป๊บนึงพี่หลบแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ด้วยด้วย
แป๊บนึงน้องพี่จะช่วยเองพี่ช่วยเอง
Watch out!
พี่ช่วยเองน้องพี่ช่วยเอง พี่ช่วยเอง
รันทดมากอะพี่
เรารอดกันได้ยังไงวะ
จริงพี่โคตรรันทด
I need medicine.
อย่าหาลงอีกเด้อตี้เราอะ
เฮ้ยแต่มันสนุกนะพี่ตรงเนี้ย
น้อง
ตอนแรกนึกนึกว่าเพื่อนเดินอยู่ข้างหลัง
<laughs> ผมเห็นเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลย เดินแบบเกาะไหลกันเลยอะนึกว่าแบบเป็น เอฟ ซี กันวงต่อไปน่าจะเป็นสคูลอะ
โอเค
เราหารถกันดีกว่าพี่ไปหารถมาพี่มารับ ถ้าเราบินไปอย่างเงี้ยเราก็แห้ง เครื่องบินตัดนี่เล่นด้านล่างสบายบือ
อ่ะ พี่น้องเพิ่งบินไป
หารถดิน้อง เจอกันที่ไปโมกไปพี่เนี่ยเซียนมากๆในการขับมอไซค์น้องจะอึ้งในฝีมือการขับมอไซค์ของพี่ เฮ้ยรถสี่
พี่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 ใจเย็น
น้องพี่แบบ
โอ้ย
วางแผนไว้แล้วโคตรเซียน ไอ้หนุ่มมาถึงยังหนุ่ม ไอ้หนุ่ม
ยังไม่มา
หนุ่มมาดิหนุ่มไปไหน หนุ่ม <laughs> ตายลูกตายตายแน่นอน โอ้ยมันขี่เข้าไปที่โพเลยว่ะ เฮ้ยแล้วเลือดไม่มีด้วย
พี่แพ้
แพ้เฮ้ย จะบอกนะมันไม่มีรถอ่ะน้องเอาไปรับเลยน้องไปรับเลยเดี๋ยวมันแห้งเป็นผักแต่ยาก็ไม่มีแหละ
โอเคได้
แล้วมันขับบัก
พี่รู้ปะ
นั่นแล้วทำไมไม่บอก
หนูขับ buggy มามันความเร็วแค่สี่สิบอะพี่คือแบบ แล้วมันขึ้นเขาไม่ได้แล้วคือคนมันก็มาหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูก็แบบอ่ะรอก่อนละกันเนาะ แล้วมันขี่ไปก็ชนต้นไม้อีกแล้วมันก็ขับไม่ขึ้นน่ะ
ทำไมไม่บอก แล้วทำไมไม่บอก
แล้วเนี่ยหนูก็เจอคนน่ะ
น้องน้อง
น้องกำลังมาช่วย
น้องผ่านตรงนั้นไปน้องระวังโดนยิงกันน้องไอ้นั่นอ่ะไอ้เครื่องเล่นอ่ะ
มีคนอยู่ข้างหนูแล้ว
Marked a location.
ไม่แพ้
ฮะ
ไม่นะ
ใช่
ไม่
มาแล้วมาแล้ว
หายละพี่แล้วน้องไม่มียา
ไม่ ไม่
ต้องกลับไปเลยแล้ว
เพชรเออดมกลับมาดมกลับมา ไม
น้อง่ขอโทษ
เราได้เสียทหารมือดีไปอีกหนึ่งนายแล้ว จะจดจำไว้ อยู่ตรงนั้นนะน้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่มีพี่เออพี่มีอะไรจะให้น้องพี่อะไรน้องตรงนี้น้องตรงนี้น้องน้องหันมาดูพี่พี่มีอะไรจะให้พี่มีอะไรจะให้ เอา mini heart ไปน้อง
อีลี พี่ซัน
น้องคิดสั้นเลยเหรอน้องโอ้โห
เป็นแมสตีแบบว่าใช้ชีวิตพอเพียง
โอ้ยแหลกแหลกแหลกเฮ้ยมีคนมาไอ้น้อง
อุ้ยมีจริงด้วยพี่โดนน่ะโดนน่ะโดนน่ะรถสี่ รถสี่มันลงไปบ้านเห็ดอะ
มันเห็นเราปะวะ
ไม่เห็นหรอก
ไม่หรอกมั้ง
ไม่หรอกไม่หรอก
เห็นน้องมันพยายามพยายามขับรถมันเห็นแต่มันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เหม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 ็นน้องมีสโคปไกลไหมอะ
ไม่มีเลย
ชิบหายละ
มีแต่คูณสี่แต่น้องใช้อยู่
ชิบหายละเอาน้องเอาคุณสี่ไหมพี่ก่อนไป พี่ต้องการความแม่นยำ
พี่หายไปไหนอะ
สวยน้องเฮ้ยงานหยาบแล้ววะงานหยาบแล้วตอนนี้หยาบจัดเลย
มันไปไหนอะ
มันอยู่ในบ้านน้องมันแคมป์อยู่ในบ้านหน้าเรา
อู้เห็นแล้ว
เออ
Marked a location.
ไม่เห็นหรอปะวะเฮ้ยเหมือนไม่เห็นเราเลยว่ะ
เห็นมันไม่เห็น
เห็นเราก็ต้องเห็นดิ
ไม่เห็นเว้ยไม่เชื่อเนาะนี่ไงคูณสี่อ่ะได้ละ
มันนอนนิ่งเลยมันนอนนิ่งเลย
พี่ พี่เห็นกี่ตัว
สาม เชื่อ
น้องเล่นไม่ได้
เหลือสอง
สวย
เชื่อพี่ตายพี่ฝากเลยน้องที่หนึ่งมาฝากพี่ที
ไม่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 ไปด้วย
ไปน้องไปจะฝากพี่ที พี่ขอฝากที่หนึ่งอยู่ที่กับน้องด้วย
แดงก่อนแดงก่อน
ลากหนึ่ง
อาริกาโตโกไซมัส
สวยน้องสวยเออ
ตายหมดตายหมด
เรามันทีมเบิร์กไอ้น้องเราสองคนที่มันสมกับเป็นพี่น้องร่วมสายสาเลือดสาบาน
โอ้โหพี่อยู่ดีๆก็รวยอาริกาโตโกไซมัส
จริงอันนี้จริงเลยเชื่อเชื่อเห็นเห็นเลยเนี่ย พี่ต่อไปพี่เห็นสโมกพี่จะบอกว่า
พ่อ
มีลูกชิ้นว่ะไงดีวะ
ทำไมอ่ะ
มันเท่ดีอ่ะคนอื่นเขาพูดสโมกไงเราบอกเฮ้ยมีลูกชิ้นมีลูกชิ้นอย่างงี้ไหม
โอ้โหพี่ทั้งทีมงงอะ
พี่ พี่ว่ามันเท่ดีนะไส้กรอกไส้กรอกอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
แต่ก็คืออะไร
สโมกสโมกกี้สโมกกี้ เราเหลือสองคนมาเหลือสี่คนน้อง
ชิบหายแล้ว
ขอบคุณคามอนแวนเทีย
โอ้ my god หลบแตก
น้องเอาสองซ้ายพี่เอาสองขวาแบ่งกันจบเกม
ที่ส่งดาวมาให้ห้าสิบล้านดวง
โอเค
โอเค
ถ้าน้องเห็นตัว
จัดไปน้อง ใครมันจะมาสู้คู่หูพี่น้องนี้ได้วะ เฮ้ยเชื่อ
เดิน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 หน้า หน้าน้องเลยพี่ต้นไม้น้อยหน้าน้องเนี่ย
เออไม่รู้
Watch out!
เอา
เอาไปเลย
เหลือสามคนแล้วน้องน้องเอาน้องเอาสองพี่เอาหนึ่งโอเค
โอ้โหน้องสองเลยเหรอ
โอตาโทอะไรคือโอตาโท มันคืออะไรเหรอโอตาโทอ่ะน้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
โอตาโทโอตาโท
อุ้ยเดี๋ยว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 น้องเจอ
ไหนน้องน้องบอก
หลังต้นไม้หลังต้นไม้สองตัวปะ
Watch out!
สองเหรอน้อง
เออแล้วนี่กินสสสส
น้องเป็นไร
Watch out!
น้องเตยต้องชาร์จอ่ะ
สองตัวเลย
น้องเตยไม่ต้องชาร์จก่อนพูดอ่ะเอ้ยทีมเวิร์กว่ะ
สวยสวย
อุ้ยหัวแตก
เดี๋ยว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 น้องเจ็บแป๊บนึง ตัวหนึ่งก็เจ็บ
อุ้ย มันเจ็บมันเจ็บทั้งคู่มันล้มไปหนึ่ง
ใช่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 มันก็ต้องจับกัน
เฮ้ยไปเจอไอ้ตัวหนึ่งอยู่นี่
ไหน
อ๋ออยู่ตรงบ้านเห็ดด้านล่าง
โอเค
เฮ้ยเราเราได้เปรียบหรอเราได้เปรียบ
ไม่ใช่บ้านเห็ดบ้านบ้านห้องน้ำ
เออมันโอ้โหมันบวกสองเองมันบวกสองเอง โอ้โหพี่ขอนัดเดียว เฮ้ยเชี่ย
ไม่ได้ก่อ
เฮ้ย น้องดูซ้ายไปน้องหัวแตกอู้ไม่แตกไอ้เย้ย โอ้ เชื่อถ้าหัวแตกมาตายแล้วต่อให้มีปลาเดียก็ตายเอาไงน็อกจริงด้วย เออแสดงว่าโดนหัวเมื่อกี้โดนไม่โดนหัวปะวะ
Marked a location.
เหลือสองตัวน้องเหลือสองตัวมันมาช่วยเพื่อนมันไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
มันมันจะต้องลูกชิ้นมาก่อน
พี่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 ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
อยู่ล่างเนินอ่ะน้องยิงไม่ได้มันช้าอ่ะ
ไหนแม่มาลูกชิ้นมาน้องมาลูกชิ้นมา
เห็นแล้วลูกชิ้นหนึ่งลูกสองลูกสามลูก
จริง น้องยิงตัวลูกชิ้นน้องน้องต้องยิงตัวลูกชิ้นถ้าเกิดมันวิ่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสโมกเอ้ยไม่ใช่สโมกดิเดี๋ยวก่อนลูกชิ้นไปก่อน
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
เออวงมาที่มันนะ
โดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่งเจ็บเจ็บหูแล้ววงไปอยู่กับมันด้วยที่ผายแล้วเราไปเอารถมาจอดไว้จอดไว้แบบ
เฮ้ย
สักที่หนึ่งประมาณแถวๆนี้หลบหลบไป
เดี๋ยวน้องไปเอาให้
Marked a location.
ใต้เนินอ่ะหลบไปใต้เนินแต่ให้อยู่ในวงอ่ะเผื่อเราต้องใช้ถ้าเกิดในกรณีที่แบบลำบากแล้วแบบต้องไปหามัน
โอเคโอเค ได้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 พี่ใจเย็นเย็น
เฮ้ยมัน
เฮ้ย เชี่ยรถไหล
เอ้าตายเดี๋ยวอ๋อไอ้ตัวนี้ตาย ไม่กล้าน้องมันไม่กล้าแล้วมันโดนสเต็ปอีกาโยกซ้ายโยกขวาเขาให้แม่งเลยแล้ววงไปอยู่กับมันได้ยังไงวะเนี่ย พี่ต้องยิงหัวมันให้ได้สักคนหนึ่งอ่ะแล้วพี่จะเข้าแบบหล่อๆเลยสามสิบสามวิมีเวลาเล่นอยู่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยตัวแตก หัวแตกน้องลุยน้องลุยลุยพี่โถไปแล้วน้องพี่โถไปแล้ว
ไว้ ไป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 
น้องต้องยิงบนรถน้องต้องยิงบนรถ น้องไปจุด เอ๋
สวย
วู้
มือสั่น
สุดยอดโคตรเอาโคตรเอา
ありがとうございます。
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ロブンサグリサボロガンバフィヤラガニボキククピイエバンアイビセビュットサバフィバブラハニエバセユクピシラエイメタセランキエロカイバコンミヨダンシマライエサライバンサリビリヒプププタップドゥアップピプピリアンレンイエバンソーリベヘナセラゴイン。